สวัสดีค่ะมื้อนี้เราทอดหมูกรอบอีกแผ่นหนึ่ง ทอดทุกมื้อหมดทุกมื้อเลย หมูกรอบเฮานี่ จะแม่นเขากินดีคัก ทอดเต็มถาดกะเบิดเต็มถาด กะเพราหมูกรอบ หมูกรอบผัดพริกเผา สารพัดแล้วแต่เขาสิสั่งกินเนาะ กินได้ซุมื้อนั่นล่ะ คนกินคนมัก แต่ว่าคนเฮ็ดนั่นแหล้ว มันก็ สีสิเบื่อๆแหน่จักหน่อย <laughs> กินซุมื้อเฮ็ดซุมื้อ ครัวเรา ผักบุ้งใส่ถังไว้เลย ผักบุ้งหมูกรอบ กระชายเรา สิไว้จั่งซี้ ชายไปตกปลามื้อนี้ได้มาอีก อันนี้ซุ่มบ้านเราเด้อนี่ซุ่มปลาเด้อค่ะเด้อซุ่มปลา ขังปลาไว้ กระซุ่มงุ้มหัว กระท่องุ้มไว้ ใส่เบิ่งได้ เป็นจั่งใดปลาเรา กระซุ่ม ใส่เห็นบ่ ปลาค่อ โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง ลูกชายไปตกเบ็ดมา ไปละ กระซุ่ม ซุ่มปลาทั้งโคก โอ้ย สมัยก่อนนี่แหล้ว ไปอั่น ซุ่มปลายามคืนนี่ แล่นบุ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 งุมเอางุมเอาแล้วนี่ สักจึกสักจึกแล้วสมัยก่อน ซุมื้อนี้บ่ได้ไปบ้านเรือนซานบ้านช่องแล้วจักว่าอยู่จั่งใดดอก จนว่าอีพ่อเลาลงมาหาน่ะบ่เคยเมือจักเทื่อป้าวันนะ เฮ็ดแต่งานอยู่จั่งซี้ล่ะ หัวฟูละง่างอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่มีกินมีใช้จักเทื่อ พอแต่ได้ใช้ได้สอยไปวันวันมื้อมื้อไปตามประสาล่ะเนาะ เฮ็ดไป เรายังมีชีวิตเราก็ดิ้นรนต่อไป นี่ล่ะ คันแม่นเก็บเงินได้เป็นกระสอบ ได้มาก็หมดไป สิว่าจั่งใดแหล้วพี่น้องข้อยเอ้ย งมไว้จั่งซี้ มันสิเต้นออกได้บ่ เต้นออกบ่ได้ดอก หม้องอยู่ก็บ่ทันได้เรียบร้อยปานใดดอก กินนี่นอนนี่เฮ็ดอยู่นี่ ตื่นอยู่นี่ อยู่ไปตามประสาประวันล่ะ <coughs> โอ้ยปลา มืดตึ๊ดตือ ปลาแห้งระวังแพ้วเอาลงมาให้แม่แหน่ เขาต่อสายออกมาบ่นี่ ให้น้ำมันไหลมันไหลมาบ่ล่ะ
มันก็ไหลไปแต่น้ำสิ้นแหล้วน้ำน้ำแข็งก็ไหลลงคือเก่าตัว
เออเฮา <laughs> เฮาก็สาดเอาซะซั่น
ไปสาดคือเก่า
เออก็อย่ามันเถาะว่าได้ได้สาด หวัดดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวัติแหน่เด้อ บ๊ายบาย